เขาคนนั้นกำลังประชดคุณอยู่ หรือเขาไม่ได้ประชด แต่เขาเมินคุณจริงๆนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ ก็มีโอกาสตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้ามีสถานการณ์แบบที่แม่บอกไปนะคะว่าเขาดูเมินๆคุณเนี่ย อยากรู้ว่าประชดหรือเปล่างอนหรือเปล่า หรือว่าเขาเมินจริงๆนะคะนะ คุณจะต้องมีคู่กรณีนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่มีนะคะ ไม่มีคนรักนะคะ เป็นคนโสดอะไรแบบเนี้ย หรือว่าไม่ได้ต้องการถามถึงใคร อยากจะแบบรู้แค่ชีวิตโดยรวมคุณ อันเนี้ยไม่ใช่คลิปคุณเนาะ ส่วนใครที่มีนะคะ ตรงแค่ ยี่สิบ ส่วนใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอ จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ได้แก่คนที่เกิดอยู่ใน <coughs> สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ลงท้ายด้วยเลขสี่นะคะ ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด มิถุนตุลกุมนะคะ ลงท้ายด้วยเลขหกนะคะ มิถุนตุลกุม คนเกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะ คนเกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะคนเกิด สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด คนเกิดเมษสิงห์ธนู คนเกิดลัคนาราศีกุมค่ะ คนเกิดมิถุนตุลกุม วันลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง และคนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง มิถุนตุลกุมเช่นกันนะคะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ส่วนใครนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ ลิงก์ใต้โปรไฟล์ที่ไม่ใช่ ดี เอ็ม นะเธอ ก็จะตอบภายใน หนึ่ง วันนะคะ ส่วนใครนะคะที่แม่ขามีคิวเร็วไหมคะ คิวด่วนเนี่ยตอบภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่า เขาคนนี้ประชดคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาเมินคุณจริงๆนะ <coughs> Judgment นะคะ The Emperor ค่ะ ต่อมานะคะ King of Cups นะคะ Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Tower เธอจะบอกว่าประชดไหม มีความประชดประชันอยู่นะคะ แล้วก็เขาว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้นะเขาทำหลายรอบแล้วนะคะ เมินหลายรอบแล้ว แต่ว่าคุณน่ะดูแบบ ดูไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเขาขนาดนั้น เหมือนประมาณว่า เป็นก็เป็นไปสิเรื่องของเธออะไรประมาณนี้ ฉันก็ไม่ได้แคร์อะไรมากมายนะคะ เขาสัมผัสได้ถึง energy แบบนี้เธอ แล้วเขาก็รู้สึกหมั่นไส้เธอมากๆว่าแบบอะไรอะ ทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย ทำไมเป็นได้ถึงขนาดนี้ ทำไมถึงแบบไม่สนใจอะไรใดๆเลย หรือว่าจะต้องรอให้ตัวเขานะคะ ไปแบบไปกิ๊กกิ๊กกักกักกับคนอื่นดีไหมอะไรแบบเนี้ย เขาน้อยใจนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม คุณดูเปลี่ยนไป คุณดูแบบนิสัยเหมือนเขา ตอนที่เขาไม่ได้สนใจคุณ เขาก็เป็นแบบเนี้ยแหละ เขาก็จะแบบ เออ เหมือนลันลาอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกว่าคุณกำลังรอเขา แต่ตอนเนี้ยคุณดันเป็นเหมือนเขาในตอนนั้นอะแล้วเขารับไม่ได้นะคะ กับการกระทำของคุณ เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะเมินคุณได้แค่อย่างเดียว แค่คนเดียว คุณจะเมินเขาไม่ได้ ตอนนี้เลยเกิดการประชดครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วเขาก็จะเมิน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 แบบเนี้ย จนกว่าคุณจะรู้สึกนะ เขาอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหน แต่เขาไม่ได้เคยนึกถึงมุมมองของคุณเลยว่า ตอนที่คุณโดนกระทำอ่ะ คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่า ตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกรักความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ อืม ใครนะคะอยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะ มีแบบสดกับแบบแห้งนะคะ แบบสดเนี่ยวิดีโอคอลโทรคุยกับแม่นะคะ เดือนตุลาแม่ให้จุกๆไปเลย สิบห้า ชั่วโมงนะคะ จาก สิบ ชั่วโมงที่โทรคุยกันนะคะ จัดตารางเรียนเองได้นะจ๊ะ แถมให้ยิปซีไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่แบบอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการตลาดอะไรแบบเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะช่วยดูดูให้นะคะนะอ่ะ มาดูกันนะคะ แบบอันนี้คือแบบสดนะคะ ส่วนแบบแห้งนะคะ อยู่ที่สองใบเทาเรียนได้ทันทีไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะคะ มีโปรดาวย้ายให้ด้วยค่ะนะคะ สิบหก ใบแดงนะคะ ถามพี่แอดมินได้ว่าหนูเกิดในเดือนจุดๆๆนะคะ หนูจะได้รับโปรไหมอะไรแบบนี้ เดี๋ยวพี่เขาก็จะบอกนะคะ เวลาเรียนเนี่ยเราก็จะมีวิดีโอ มีวิดีโอกับ พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะ ให้เรียนนะคะ จุกๆ แปด คลิปไปเลยจ้า ดูได้ตลอดชีวิตเนาะอ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขามีความรู้สึกรักความรู้สึกชอบความรู้สึกอย่างไร Page of Swords นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Three of Cups นะ แล้วก็อะไร อู้ Ten of Swords ค่ะ แล้วก็ Five of Pentacles เธอ ความรู้สึกตอนนี้นะเธอ ที่เขามีให้กับเธอเนี่ย มัน มันเป็นยังไง มันมีความเศร้า มีความซึม มีความเหงา มีความรู้สึกว่าเธอจะทิ้งเขา เธอกำลังจะทอดทิ้งเขาไปแล้วนะคะ เขาก็เลยต่อต้านด้วยการดื้อมากๆ ถามว่ายังมีมีความรักให้อยู่ไหม มีความรักค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ เขาจะแบบไม่ ไม่รู้สึกเศร้า ไม่รู้สึกเสียดาย ไม่รู้สึกว่าคุณกำลังจะทอดทิ้งเขาไปนะ เขาอมทุกข์มากๆเลยนะในช่วงนี้นะคะ Three of Cups ออกมาบอกว่าเพื่อนของเขาอ่ะเป็นคนมาบอกเขานะคะว่าคุณดูเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะใช้คำว่าเพื่อนมาปั่นๆก็ได้นะ เออเขาก็เลยรู้สึกแย่ขนาดนี้ เขากลัวสูญเสียคุณไปนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูต่อนะคะ เขารักคุณบ้างไหมเนี่ย หรือว่าเขาแค่ชอบ อ่ะ Eight of Wands นะคะ <coughs> Ace of Swords นะคะ Hierophant ถามว่ารักไหม มีความรู้สึกหลงไหลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รักเนี่ย The Hierophant ก็ขึ้นมานะคะ ความรักของเขาจะไม่ได้หวือหวาเธอ ความรักของเขาจะมีมุมมองแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่อะเธอ นะ แต่ว่าการแสดงออกเหมือนเด็กนะคะ มีความหลงไหลแล้วก็มีความรักนะคะ นะ ให้กับคุณนะจ๊ะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่าวิทวิทนะจ๊ะ แล้วเขาก็เลือกคุณแล้วนะ เลือกคุณเพียงคนเดียวนะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะคะ แม่วิทวิทนะคะ ก็จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองจ้ะ ส่วนใครนะคะ ผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ ตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเธอ ส่วนใครนะคะ มีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอมีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะจ๊ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ หนึ่ง สาม สิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ อยู่ในเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ คนเกิดอยู่ใน อ่ะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันนะจ๊ะ คนเกิดอยู่ใน วันจันทร์ราศีมีนจ้ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขเก้านะคะ คนเกิดอยู่ใน อ่า มิถุนตุลกุมนะคะ อ่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลข อ่า เจ็ดนะคะ คนเกิดลัคนาราศีกุมนะคะ คนที่เกิดอยู่ในลงท้ายด้วยเลขสามนะคะ พฤษภกันมังกรและสุดท้ายนะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งค่ะ คนเกิดมีนกรกฎพิจิกนั่นเอง หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ใครนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ ที่ไม่ใช่ ดี เอ็ม นะเธอ ฉันจะบอกไว้ก่อนว่ามันมีลิงก์ใต้โปรไฟล์ กดเข้าไปอ่ะมันก็จะเป็นรูปพงรูปภาพอ่ะเธอนะจ๊ะ นะ อ่ะ รอคิวหนึ่งวันค่ะ ส่วนคิวด่วนรอหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ขอดูกันเลยนะคะว่าเขาคนนี้คิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ Seven of Pentacles นะคะ ต่อมานะคะ Ten of Pentacles ค่ะ ต่อมานะคะ Ten of Swords นะคะ ต่อมาจ้าได้อ่า The Sorcerer นะคะ The Sorcerer ของไพ่เซตเนี้ย มันก็คือไพ่ The Devil นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมานะคะ Four of Wands นะคะนะ อ่ะ แม่ค่ะ ทำไมชื่อมันแปลกๆ หนูไม่เคยได้ยินเลย อันเนี้ยก็คือเป็นไพ่อาร์ตนะคะ ถ้าไพ่อาร์ตเนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเขานะคะ โดยที่ศิลปินอ่ะเขารู้สึกว่า เฮ้ย ภาพประมาณเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าต้องชื่อนี้นะจ๊ะ ก็อาจจะมีชื่อที่เรียกยากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ใครอยากจะเรียนดูดวงกับแม่ เดี๋ยวแม่จะแบบสอนให้นะคะ ถ้าใครมีไพ่อยู่แล้วก็ยิ่งดีเธอ ฉันจะได้สอนไพ่เธอได้นะคะนะ อ่ะ มีแบบสดกับแบบแห้งแบบสดแม่จะแถมไพ่ยิปซีไปนะคะ เป็นการวิดีโอคอลโทรคุยกันนะคะ แล้วก็เรียนทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงนะคะ สิบห้า ชั่วโมงแม่แถมให้คนในคนที่เรียนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนแบบแห้งนะคะ เรียนได้ทันทีอยู่ที่สองใบเทานะคะ ก็สมัครเรียนได้เลยนะคะ เนื้อหาจะเหมือนแบบสดเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มีแบบการตลาดให้นะคะ แล้วก็จะไม่ได้ไพ่ให้นั่นเองนะคะนะ มีโปรดาวย้าย สิบหก ใบแดงด้วยค่ะ กดที่หน้าแม่นะจ๊ะ อ่ะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงค่ะ คิดถึงมากๆเลย คิดถึงแบบเจ็บปวดหัวใจอะเธอ เพราะว่า Ten of Swords ขึ้นมาเนาะ จะคิดถึงเฉยๆไม่ได้ค่ะ คิดถึงกลัวว่าคุณจะอะไร Sorcerer ขึ้นมานะคะ The De- หรือ The Devil นะคะนะ บอกได้เลยว่าเขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะไปมีคนอื่นแล้วนะคะ คุณน่าจะนอกใจเขานะคะ หรือแม้กระทั่งแบบ โอ๊ย คุณอาจจะเหงา คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบถูกใจอะไรประมาณนี้นะคะ ถูกจริตจักร้าน แล้วก็ตัวเขาเองนะคะ มีความรู้สึกมั่นคงกับคุณมากขึ้นหลังจากที่แบบห่างไป แม่มันไม่ make sense มันจะแบบห่างไปแล้วมันจะคิดถึงหนูได้ยัง เอ้ย มันจะแบบมั่นคงกับหนูได้ยังไง เพราะเขาเกิดความคิดถึงค่ะ เขาเกิดความรู้สึกกลัวการสูญเสียค่ะ เขาก็เลยมีความมั่นคงทางด้านความรักมากขึ้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า คนคนนี้เนี่ยเขามีคุณคนเดียวในความสัมพันธ์หรือเปล่า อันนี้คือข้อที่สองนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าข้อหนึ่งข้อสองคืออะไร อันนี้แม่แยกให้แล้วนะคะนะ อ่ะ มาดูซิว่า เขามีแค่คุณคนเดียวหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็น Ace of Swords นะคะนะ ไพ่อาร์ตอะเขาก็จะมีวับวับแวมแวมมาเธอ เวลาที่เธอแบบใครเป็นหมอดูใหม่นะคะ หากอยากจะหลีกเลี่ยงการโดนแบบต๊อกต๊อกจับตามองเธอจับไพ่อย่างนี้ จับอย่างนี้ แล้วปิดอย่างนี้เธอ ปิดอย่าให้เห็นถ้ามันวับวับแวมแวมแค่นั้นเองเธอนะจ๊ะ ต่อมาจ้าจ้าได้อะไร ได้ The Dreams นะคะ The Dreams ของสำรับนี้ก็คือจะเป็นไพ่ The Star นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะได้ Nine of Swords นะคะ อะไรที่มันเป็นไพ่สวยๆ เธอแบบไม่ไม่รุ่มร่ามมากเกินไป เธอก็เปิดไพ่ได้เลยนะ ต่อมานะคะได้ The Moon นะจ๊ะ ต่อมาจ้า สุดท้ายนะจ๊ะได้อะไร ได้ โอ้ เธอ ได้ Three of Swords ค่ะ ฉันจะบอกให้นะ การอ่านของแม่นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ แม่อ่าน ห้า ใบก็คือเป็นการอ่านแบบ Tree of Life นะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นจริงก็ได้หรือไม่เป็นจริงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความคิดก็ได้นะ อ่ะ Ace of Swords เขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะมีคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณเป็นคนในฝันของเขานะคะนะ แล้วคุณก็รูปร่างหน้าตาดีมาก เขาเจ็บปวดหัวใจทุกครั้งนะคะ ที่ห่างจากคุณไป แต่เขาก็อยากจะให้คุณแบบมีความรู้สึกโหยหาเขาบ้างอะไรประมาณนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ The Moon ขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งที่แบบเออเจ็บปวดหัวใจพอคิดถึงคุณค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าตัวเขากลัวมากๆว่าคุณจะปันใจให้คนอื่นนะจ๊ะนะ แล้วก็คำพูดหลายๆอย่างที่เขาพูดจาไม่ดีกับคุณอะเขาอยากจะขอโทษ แต่ว่า บอกไว้ก่อนว่าอยากจะขอโทษไม่ได้แปลว่าขอโทษนะคะ อยากอยู่ในใจนะจ๊ะอ่ะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าอะไร วิทวิท